เมน Elsu กำหมัดมายิงให้ดูหน่อยครับผมยิงแม่นหน่อยทักเพจมาหน่อยมา อ๋อโอเคได้เลยครับผมอยากดูว่าแบบซูมกันยังไงอะ แชร์ 83 ดาว เมน Elsu กำหมัด 83 ดาวซูมให้ดูหน่อยว่ะ บอกเลยว่าแชทเนี่ยโคตรเดือด มีคนมาแซะผมใน stream นะ ผมก็เลยบอกให้มาเล่นให้ดูหน่อย ตอนแรกเนี่ยนึกว่าน้องมันเล่นๆ คิดว่าน้องมันจะบอกว่าผมแซวเล่นครับพี่อะไรแบบนี้ แต่น้องมันเนี่ยมั่นใจมากเลยนะ บอกว่าเอาเลขมาเลย ทักเพจมาขอเลขเพื่อที่จะโชว์ Elsu แล้ว fight นี้เนี่ยผมยืนจ่ายทั้ง fight น้องมันวิ่งมาคนสุดท้ายอ่ะโดนไฮยาเตะลำตายเฉยเลย แล้วหลังจากนี้เนี่ยก็มีข้ออ้างสารพัดเลยครับ ท้ายผมเนี่ยไปย้อนดูช็อตที่เขาตายเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตายโง่ พอผมย้อนเนี่ยแชทก็พากันออกมาแสดงความคิดเห็นนะ จนน้องมันเนี่ยทนไม่ไหวกรี๊ดออกมาเลยนะครับ เข้าห้องมาคุยกับกูไอเกมนี้จะเดือดแค่ไหนเนี่ยไปดูในเกมมันเลย วิธีจองเลขห้องแบบไม่เสียตังค์ว่าสั้น เดี๋ยวก็รู้สำหรับผมเนี่ยแซะฟรีไม่มีในโลก แล้วเกมที่น้องมันแซะเนี่ยก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยซูมโดนเกือบ 90% เลยด้วย ผมว่าเกมนี้เนี่ยฉี่ตรงข้ามนี่เดือดจัดเลย เพราะว่า ID น้องมันเนี่ย80 กว่าดาวนะ แล้วก็ลูกเพจผมเนี่ย rank Overlord เองนะครับ หลักๆที่ต้องแบกเกมนี้เนี่ยก็คือผมแล้วก็น้องมันนะ เพราะว่า 80 ดาวเนี่ยมันพาไปเจอตี้ supreme แน่ๆนะครับ เกือบทั้งตี้เลยนะ เกมนี้หลักๆที่น้องมันอ้างเล่นไม่ได้ก็ roam เล่นไม่ดีนะ roam ไม่ดูแลนะครับ roam ไปเลี้ยงป่า ฝั่งเขาได้นกไปนะครับ ฝั่งเราก็ได้เต่ามานะ ก็ถือว่าเงินไม่ได้ห่างเยอะนะครับ ไม่ได้เสีย monster เล็กทั้ง 3 ตัวนะ แต่ถ้าเสีย 3 ตัวเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับ เงินมันจะห่างอะเหมือนฝั่งเขาเนี่ยได้ kill ตัวหนึ่งเลย วิเคราะห์ไปเป็นช็อตๆนะครับ ผมก็พลาดเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ก็พูดตรงๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสอนน้องมันก็คือไม่ว่าจะเล่นเก่งแค่ไหนเนี่ยต่อให้ซูมได้อย่างอีเลสเนี่ย ก็ไม่ควรไปแซะใครนะ ผมฟาร์มมาจบที่เลนล่างนะครับ จะมารับน้องเปาที่เล่น ออฟเลนนะ แล้วก็พาน้องเปาเนี่ยไป fight มังกร ฉีฝั่งเขาเนี่ยรู้ timing ผมอยู่แล้วนะครับ ว่าจบเลนล่างนะ เขาก็ไม่เล่นด้วย ไม่โผล่เลนเลยครับ ผมก็เลยไปที่มังกรเลย ฝั่งเขาเนี่ยแบกอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ ฉี่ตัวเดียวเลยนะ แล้วมันก็เป็นตัวที่เอนดอร์ไม่ค่อยชอบด้วย จากนั้นก็มาดู fight มังกรกันนะครับ fight แรกก็พังเลย มาดูว่าพังยังไง ฝั่งผมเนี่ยเลือกเปิดมังกรเลยนะ เหมือนผม punish ช้าไปนิดนึงนะครับ เป็นมูลาดที่ได้ไป ตรงนี้ผมผิดเองนะ กา damage ยากด้วยนะครับ เป็นมูลาด จากนั้นเนี่ยจะ ulti ออกนะครับ โดนฉีผลักนะ คมๆเลยช็อตนี้ แล้วป่าผมก็พังไปเลยนะครับ fight นี้ fight เดียว ที่ให้ดูเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยจนหมดนะครับ หลังจากผ่านไป fight นี้นะ ไม่ใช่แค่ Elsu นะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมทำจนมันดึงเกมกลับมาได้ละ Late game เนี่ยยังไงฮายาเตะก็ไม่สู้ Elsu นะครับ เพราะว่าดาบสายฟ้า nerf แล้วนะ น้องมันน่าจะรู้ดีนะครับ ฮายาเข้ามาลำแล้ว Elsu ulti ทันเนี่ยฮายานี่ขนมเลย ตรงนี้น้องมันบอกว่าลมมันแช่บนนะ ผมก็รับรู้แล้วนะครับ ก็ดูน้องโลมไปก่อนนะ อยากให้น้องเนี่ยเล่นสไตล์ตัวเองก่อน ตรงนี้ฉี่เสีย skill เยอะนะครับ ผมเลยตั้งใจจะเล่นนะ แล้วก็เป็นมูลาดนะครับที่เข้ามาโดนนะ ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเล่นต่อนะครับกะเอาต่อเลยนะ แต่ว่าแรดเนี่ยมาเติมนะครับ เห็นใน minimap แวบๆนะ ยีน่าก็เลยโดนแลกไป แล้วน้องมันเนี่ยพิมพ์มาเองนะว่าไปหาเลนล่างเลนบนเนี่ยน้องมันเคลียร์ได้นะ ตรงนี้ผมโดนแม็กนะครับ ไม่มี skill หนีละ น้องมันก็ดวล1-1ไปนะ ดูลายเดินจากน้องโลมเนี่ยน้องโลมก็เดินดีเล่นดีนะ ไม่ได้ทิ้งอะไรเลยนะครับ ก็ยังพอหาเงินได้นะ ตรงนี้เนี่ยดูแล้วเกมก็ยังทรงๆอยู่ แต่ฮายาเนี่ยรวยมากนะครับ เกมนี้ จากนั้นเนี่ย offlane เราโดนนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้ข้อมูลอะไรนะ ไม่รู้ด้วยว่าฉีผลักหรือเปล่านะ ก็เลยลองเสี่ยง skill นี้แลกไปก่อนนะครับ สุดท้ายเนี่ยได้ผลักฉีมานะ ผมเลยจะเล่นต่อ แล้วผลักผิดมุมนะครับ จริงๆผมต้องผลักเข้าพุ่มนะ ตรงนี้ก็พลาดเหมือนกัน กดแข็งไม่ติดนะครับ ถ้ากดแข็งติดเนี่ยอาจจะได้2เลยช็อตนี้ Elsu ตายนะที่เลนบนนะครับ น้องมันท้ายย้อนนะ ผมก็ย้อนดูให้ ดูจาก minimap เนี่ยเหมือน mage ไปเลนบนนะ roam ก็เลยไปรับกลางนะครับ ทีนี้น้องมันอยู่คนเดียวนะ ก็เลยโดนไดจริงๆเนี่ยถ้า ulti กลับมาเนี่ยป้อมอ่ะอาจจะแลกได้นะครับ อาศัย damage ป้อมช่วยนะ ถ้าอยู่คนเดียว เพราะว่า wave มันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลยโดนไป แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมปล่อยนะ เพราะว่าเสียแค่ป้อมดีกว่าเสีย1คนกับ1ป้อมนะ ตอนนี้ผมต้องรีบหาทารอนนะครับ คนดูบางคนพิมพ์ว่าทำไมผมเนี่ยไม่เล่น roam แล้วก็โฟกัสน้องมันไปเลย ตอนแรกผมกะจะทำแบบนั้นแหละ แต่ว่าน้องมันดาวสูงนะ ผมก็เลยมาป่าให้นะครับ เดี๋ยวไม่มีคนช่วยแบกนะ ไฟนี้ก็ได้เอรันดอร์มานะครับ จากนั้นผมก็กลับไปหาเงินตามปกตินะ เกมนี้เนี่ย 20 นาทีน้องมันไม่ได้เกาะเกิดนะ ผมบอกเลย แล้วน้องมันก็อ้างสารพัดเลยนะครับ ว่า roam ไม่ดูบ้าง roam ไม่เปิด map บ้าง เอาตรงๆเลยโทษ roam เลยอะ่ะ แล้วมาดูการตายช็อตนี้นะสำคัญยังไง ตรงนี้มันไม่ควรโทษ roam นะ น้องมันเนี่ยมาไล่ยิงโตโร่แล้วโดนแลสเซตหย่อนะครับ ถ้าน้องมันไม่ตายตรงนี้เนี่ย น้องมันจะได้ wave นี้ทั้งกองนะ แล้วพอรับ wave นี้เสร็จเนี่ย wave ที่น้องมันจะได้ต่อไปก็คือ wave ล่างนั่นเองนะครับ ที่ creep เข้ามาแล้วนะ การตายครั้งเนี้ยนอกจากจะเสียเวลาแล้วเสียเงินไปอีก 600-800 โกนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นผมที่มารับเลนให้นะ ผมก็เลยรวยไปเลยนะเกมนี้ แล้วมันยังมีอีกเยอะเลยนะครับ หลังจากที่น้องมันเถียงไม่สู้ลูกเพจผมแล้วเนี่ย น้องมันก็เปิดโหมดข้างเลยนะครับ แซวผมยับเลยว่าแบบเล่นกับคอนต้นบ้าง ยังตายเยอะอะไรประมาณนี้นะ คือผมเนี่ยเป็นคนที่รู้ว่าผมเล่นแรงอะไรนะครับ ถ้ายิ่งเล่นแรงสูงเนี่ยผมยิ่ง save ตัวเองนะครับ ยิ่งเปิดโหมดตัวเองนะ แต่ถ้าเล่นกับคนดูเนี่ยเล่นแรงไม่สูงเนี่ยจะให้ผมมานั่งหาเงินนั่งเมม แล้วไม่ fight ไม่บวกไม่เล่นเลยเนี่ยเหมือน100ดาวก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เล่นกับคนดูก็ต้อง entertain นะ ก็ต้องมีโยนมีแซวมีอะไรบ้างนะครับ เอาตรงก็ถ้า rank ไม่สูงผม fight อย่างเดียวนะ ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ เกมนี้เพราะว่าฉีเนี่ยทำ wave เก่งมาก แล้วก็โผล่ map น้อยด้วยนะฉีตัวนี้ โตโร่ฝั่งเขาตายนะครับ ผมก็เลยมาเปิดมังกรนะ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมัน
ตรงนี้ก็ช่วยกันตีนะครับ แป๊บเดียว จากนั้นก็มาฟาร์ม red นะครับ เป็นจังหวะที่ offlane เนี่ยโดนพอดีนะ อยู่เลนล่างถึง 3 ตัวนะ อย่างที่บอกนะทุกคนโดนหมดนะครับ ไม่ใช่แค่เลน carry นะ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเดินกันค่อนข้างเป็นงานเลยนะ จริงๆฝีมือฝั่งเราก็พอๆกันแหละ แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยเล่นด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะ ส่วนเราเนี่ยลูกเพจก็นานๆมาเล่นด้วยกันทีนะครับ อย่างน้องโรมเนี่ย มาเล่นกับผมได้ไม่กี่เกมนะ แต่ถ้าเทียบ roam ฝั่งเขากับฝั่งเราอ่ะ ผมว่า roam ฝั่งเราเนี่ยเล่นดีกว่าโตโร่อีกนะ
หว่านเมล็ดความสุข
มีช็อตที่น้องเขาเนี่ยค้ำสวยหลายช็อตเลยนะครับ ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะ จังหวะนี้โตโร่โดนฟรีไปนะครับ มาเล่นคนเดียวนะ ผมมีทารอนแล้วด้วยนะ จากนั้นผมก็ทำ wave นะครับ เรากลับไปโซน object ไม่ทันนะ ฝั่งเขาก็ได้ Dark Slayer ไป ผมก็มาทำ wave บนไว้นะครับ
พงไพร
พร้อม fight พร้อมเล่นนะ ฝั่งเขาปล่อย Dark ล้างบนนะครับ ตามคาดนะ แต่มันมีจังหวะที่ creep เนี่ยเข้าป้อมนิดนึงนะครับ ผมก็รีบมาซอยเลย ทีนี้มุดดูฝั่งเขาก่อนนะครับว่ามีแนวโน้มจะเล่นที่เลนอื่นหรือเปล่านะ ถ้ามีเนี่ยผมก็อาศัยจังหวะนี้เคลียร์ wave นะ ตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าอยู่เลนกลาง 5 ตัวนะ
พงไพร
ผมก็เลยได้เคลียร์ Dark ฟรีนะครับตรงนี้ เอาตรงน้องโรมเขาก็เปิด map ดีมากเลยนะ จังหวะนี้นะครับ offlane น้องเปาผมเก็บไฮเตะมาได้ ฝั่งเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะมีฉี่ตัวเดียวนะครับไฮเตะก็พลาดบ่อย แล้วดูความใจเย็นของฉี่นะ ผมล่อให้ผลักหลายช็อตเลยนะ ไม่ผลักนะครับ มาผลักจังหวะแบบเป๊ะเลยอ่ะ ตรงนี้จ่าย skill ผมไป2ตัวนะครับ จริงๆเนี่ยน่าเล่นมากเลยนะ น่ามาโถมเล่นมากเลย เพราะว่าไฮเตะก็ไม่อยู่เสีย skill ผมไปเยอะด้วย ทีนี้ผมแวบมาทำล่างเลยครับ มีทารอนกับธนูฟาร์มนะ มันก็เลยดูดเลือดเร็วนะครับ ดึงให้ฝั่งเขามาสนใจนะ แล้วเลนบนนะครับ ฉีกับโตโร่ไปลุมยีน่านะ จังหวะนี้ผมเลยตั้งใจจะเล่นนะครับ แต่ว่าตัดสินใจพลาดมากเลยนะ ผม skill 2ออกไม่ทันนะครับ พลาดไปตรงนี้ อันนี้เนี่ยความผิดผมเต็มๆนะยอมรับเลยนะครับ fight นี้ แล้ว Elsu ไม่ทำให้ผิดหวังนะ ซูมเก็บมูลาดมาได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยแรดนะ ทีนี้เนี่ยเหลือไฮยาเตะนะครับ แล้วเลนบนเขาก็จะจบ ตรงนั้นก็นัว โชคดีที่ออฟเลนเนี่ยเกิดทันนะ fight นี้เนี่ยเป็นผมที่พลาดเองนะครับ คำนวณ damage แบบประมาทไปหน่อยนะ แล้วก็เป็นฝั่งเขาที่ได้ Dark Slayer ไป ผมก็พยายามแหย่พยายามเล่นนะครับ ดึงให้เขาเสียเวลาไม่ไปทำ wave ครับ จากนั้นเนี่ยฝั่งเขาก็จะขึ้นบ้านเราดื้อๆนะครับ ฝั่งเขาก็ไม่มี macro ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ เล่นดื้อๆเหมือนกันบางที ผมเก็บไฮยาเตะมาได้นะครับ แล้วฝั่งเราก็ ล่อแร่กันเลยนะ 4 คน แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ เรากันบ้านได้นะ ตรงนี้ จากนั้นผมก็แวบมาทำล่างนะครับ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เด็กที่สงสัย
ตรงนี้เนี่ยสำคัญแล้วนะ เพราะว่าก๊อตเกิดนะครับ ตายไม่ได้เลย ผมก็จะไม่ประมาทไม่ติดเล่นแล้วนะตรงนี้ น้องเทนเนี่ยดักเงาสวยนะ ไถมูลาดได้นะครับ พอมูลาดตายเนี่ย ทุกอย่างเป็นของเราละ เลือกเอาได้เลยนะ ผมก็เลยทำเว็บล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเอาก๊อตนะ
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้อง
อย่างน้อยให้ฉีเลือกนะ ว่าจะเอาอะไร แล้วดูดิน้องโลมดักเงาสวยขนาดนั้น มันบอกมันเอาให้สุดยอดเลย ผมโลมให้น้องมันนี่ผมน้อยใจตายเลยเนี่ย แล้วมันมีคำหนึ่งที่น้องมันบอกนะ ผมจำได้แม่นเลย ไม่รู้ว่าผมได้แคปมาหรือเปล่า น้องมันบอกว่าโลมแรงมันไม่เล่นแบบนี้ เอาง่ายๆเลยก็โอเวอร์ลอดดูแลกูไม่ดีอะกูเลยไม่ได้เล่นในเกมนี้ อันนั้นมันก็เกินไปหรือเปล่าครับ คนดู ตอนนี้ผมได้มอร์นิ่งแล้วนะครับ โตโร่เนี่ยยังไงก็ยืนรับเอนดอร์เยอะไม่ได้ละ แล้วมี Elsu ด้วยนะครับ ยิงไม่กี่นัดก็ตายแล้วนะ พอได้ Dark เนี่ยเราก็ chill แล้วนะครับ ทำ wave chill ๆเลยนะ
รักษาไว้
ถอนป้อมก่อนเลย คนดู 3,000 เลยนะครับ ในเกมนี้ ถือว่าเป็นสถิติช่องผมเลยนะ คนดูเยอะมาก ไม่รู้มาจากไหนนะครับ แล้วช็อตนี้แหละเป็นช็อตที่ผมแบบกำหมัดจัดเลยอะยีน่าเนี่ยพีชีพแรกมูลาดที่เป็นตัวล้วง Elsu มาแล้วนะ แล้วมาดูครับ ฉีเนี่ยเสียผักแล้วนะ เสียทุก skill เลยอะ โตโร่ก็ ulti ไปแล้วนะครับ เท่ากับว่ามีแค่ ulti ไฮยาเตะตัวเดียว แล้ว fight เนี่ยผมสับของยับเลย ถ้าน้องมันไม่ตายเนี่ย ซึ่งโอกาสตายน้อยมาก ผมมาย้อนดูเนี่ย โดนอะไรวะ จริงๆตรงเนี้ยจบบ้านได้เลยนะ น้องมันไม่ต้องมาเข้าไฟแล้วรอตีบ้านจบยังได้เลยอะ แต่ว่าน้องมันวิ่งมาโดนไฮเตะลามตาย เดี๋ยวไปย้อนดูจังหวะนี้กัน ยีน่าเนี่ยรับมูลาดไปเต็มชุดแล้วนะครับ แล้วก็แลกไปนะ มูลาดก็ออกไม่ได้ละ ผมจ่ายป้อมออกก่อน แล้วก็ซูมดูน้องมันนะว่าทำอะไร น้องมันเข้าไฟคนสุดท้ายยิงได้1นัด2นัด3นัด ตาย กูเหลือจะเชื่อ ulti ออกไม่ทันเองนะ ulti ยังไม่ได้ใช้เลยอะแล้วมาโทษ roam แล้วมาจ่ายข้อมูลผมนะ บอกว่าแรดไม่มีแรดไม่มีอะไรวะแรดมันยังไม่ได้ใช้ ulti เลย เกิดผมเข้าไปแล้วตายทำไงเนี่ย จังหวะนี้ดีนะที่น้องมันพิมพ์ช้านะ ถ้าน้องมันพิมพ์เร็วกว่านี้เนี่ยผมเข้าไปเล่นเลยนะ แล้วเขียวๆบนหัวแรดนี่คืออะไรวะน่ะ ผมต้องรอก่อเกิดอีกรอบนะครับ ถึงจะเล่นได้นะ แต่ว่าแค่นี้เนี่ยก็สร้างความได้เปรียบให้ทีมละ ยังไงเพื่อนก็ฟื้นกันหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้มองเงิน Elsu เลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าขนาดนี้เนี่ยมันต้องรวยแล้วอะ17 นาทีแล้วอะเกมก็ไม่ได้ยับขนาดนั้นนะ ตายน้อยด้วย ตอนนี้ก็ฟาร์มชิวๆรอก่อเกิดรี cooldown นะครับ เวลาทำ wave เนี่ยผมก็ให้น้องยีน่าเนี่ยมาช่วยรับนะ เพราะว่าฉีเนี่ยมันจ้องจะเล่นแน่ๆ ถ้าวัดกัน 2-2 เนี่ยมูลาฉีกับเอนดอร์ยีน่าเนี่ย ผมว่าเอนดอร์ยีน่าชนะนะ ก็เลยมั่นใจนะครับ มาทำ wave สูงเลยนะ ตอนนี้ออฟป่าฝั่งเขาก็หายอยู่นะครับ ไม่รู้ดักเราอยู่หรือเปล่า จังหวะนี้เห็นชัดเจนนะครับ ฝั่งเขาอยู่กัน 5 ตัวเลยนะ พร้อม fight มากเลยอะ แต่ว่า wave บนเนี่ยเราทำไว้สูงแล้ว ยังไงฝั่งเขาต้องส่งคนกลับไปกันนะ แล้วก็เกิดผมก็มาแล้วด้วยนะครับ
และรอเก็บเกี่ยวมัน
ก็เลยซื้อไว้รอเลย กล่าวว่า fight นี้เนี่ยยังไงต้องได้ปิด job แน่ๆนะ แล้วมันก็เป็นโอกาสเหมาะเลยนะครับ Elsu ซูมโดน1นัด แล้วยีน่าเข้าไปลามเก็บมูลาดมาได้นะ ตรงนี้คนเราเยอะกว่าแล้ว ผมเลยบอกน้องว่าให้เล่นเลยนะครับ ผมก็ max เลยนะ แต่ว่าไฮยาเตะเนี่ยหลุดไปได้นะครับ ผมเสียก่อเกิดนะ แล้วก็เสียแข่งนะครับ จุกฉี่ไป1ช็อต จากนั้นผมพยายามจะดูดเลือดนะ แต่ว่าโดนฉี่เก็บไป แล้วผมก็งงเลยนะครับ ดึงให้เยอะมาก ก็เลยมาย้อนดูนะ Elsu ผมเนี่ยมันแถบเป็นช่อง3เลยอะดูดิ แล้วฉี่ยังไม่โผล่พุ่มนั้นไม่ระวังก็โดนอยู่แล้วครับ มีแค่พุ่มเดียวเลยที่ยังไม่เช็ค จะโทษโลมก็ไม่ได้นะ แบบนี้ ไฟนี้น่าเกลียดเลยอะยังไม่ได้จ่าย damage เลย โดนซะละตัวแรกเลย Elsu บอกมันไม่โฟกัสแลนดอร์มันเอานี่ มันจะมาโฟกัสผมทำไมอะเอนดอร์ late game มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้น มันต้องเลือกตัด Elsu อยู่แล้ว ผมก็เลยพยายามดูสาเหตุนะ สุดท้ายก็ค้นพบว่า
เดี๋ยวนะ20 นาทียังไม่มีก่อเกิดเลยเหรอ Elsu
แล้วฝั่งเราก็เกิดมาไม่ทันนะครับ การบ้านไม่ไหวก็ได้แพ้ไป Damage น้องมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าธรรมดานะ เพราะว่าเป็น Elsu จากนั้นเรามาดูแชทที่เขานัวกันนะ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านไม่ทันเนี่ยก็หยุดคลิปแล้วก็อ่านเอานะ น้องมันบอกว่าน้องมันโดนฉี่นะครับ ถ้าผมเป็นฉี่นะ ผมเลือกอยู่แล้ว ผมเลือกเอาคนที่ไม่มีเกาะเกิดนะ เพราะว่าชุดเดียวตาย ผมจะมาเสี่ยงกับเอรันดอร์ทำไม เผลอๆโดนจุกด้วย ต่อให้ผลักโดนเนี่ย เอรันดอร์ก็มีเกาะเกิด ผมจะไปผลักเอรันดอร์ทำไม ถูกไหมครับ น้องมันต้อง save ตัวเองนะ น้องบอกว่า roam ติดผมนะครับ ติดยังไงวะ ลองไปย้อนดูดีๆนะ ผมว่าน้องโลมอ่ะหา map ดีเลยนะครับ อีกอย่างฝั่งเขาเนี่ยเป็นไฮยาเตะโตโร่นะ มันไม่ใช่ comp แวนเฮเลน มันไม่ใช่ comp แวนหมิงคาเฟนี่หมิง ที่ Elsu จะอยู่ในป้อมไม่ได้นะครับ จริงๆน้องโลมเดินแบบนี้ผมว่าโอเคแล้วนะในสายตาผม น้องอยู่แค่ rank Overlord เองนะ ได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆแล้ว แล้วเราอ่ะ 80 ดาวเลยนะน้อง Elsu อันนี้ผมก็ย้อนดูกับคนดูเล่นๆไปนะครับ ว่าน้องมันออก item อะไรยังไงบ้างนะ น้องมันออกค้อนชิ้นแรกนะครับ เจอโตโร่นะ พอโดนลูกเพจแซวไปเนี่ย โหมดข้างมาเลยครับ เข้าห้องมาคุยกับกูไอเอ๋อว่าสั้น แล้วมันกดเข้าเลขห้องมาด้วยเว้ยดีนะผมเตะออกทัน เนี่ยน้องมันออก Frost Hammer มาชิ้นแรกจริงๆด้วยนะครับ ตัวโฟกัสน้องมันล้มแล้วได้ป้อม ไอ้ฉีเสีย skill ใส่พี่หมด โอ้โหฮายาตัวเดียวเนี่ยนะไอ้เหี้ยเต็งตัวเองมันหลบฮายาเตะนะเว้ย ไอ้เหี้ย เอาจริงๆถ้าเองไม่โดนฮายาเตะตัวเองโดนฮายาตัวเดียวเนี่ยนะไอ้เหี้ยกูรับ5ตัว เอาดี เอาดีเหี้ยพี่รับ5ตัวแล้วเว้ยน้อง เองแค่ ulti หลบฮายาเตะ เองหลบฮายาเตะได้จบเลย fight เนี่ยชนะเลยจริงๆไอ้เหี้ยเราค้ำให้ก่อนด้วยอย่างนานนะคนดูย้อนดูก็ตามนี้นะคนดูพิจารณาเอาถามว่าน้องมันเล่นเก่งไหมผมมองว่าพอได้นะแต่ไม่ถึงขั้นไปแซะคนอื่นนะครับมันเป็นจังหวะที่แบบโลมเราก็ไปค้ำฮายาเตะโตโร่ก็ไปค้ำเองที่เป็น carry อะสองทีมต่างคนต่างค้ำอะแต่ carry เขาไม่ตาย carry เราตายเองชัดเจนไหมแล้วเองต้องไปโทษโลมไหม น้อง เพราะว่ามันก็ค้ำฮายาเตะให้เองอยู่เองแค่หลบฉีตัวเดียวหรือมีเกาะเกิดจากนั้นเนี่ยน้องมันใส่มาเป็นชุดเลยนะจนผมแคปไม่ทันอ่ะผมเลยต้องใช้วิธีนี้เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
พี่ว่าเรื่องนี้โลมผิดว่ะโลมแม่งไม่กันเพื่อนอะ
โลมมึงจะไปค้ำหน้าทำไมวะน้องไม่เห็นหรอ carry โดนอ่ะเฮ้ยมึงจะไปค้ำทำไมวะมึงไม่รอกัน carry ไอ้โลมมึงต้องรอฉีโผล่ก่อนมึงถึงจะออกไปค้ำได้เข้าใจไหมตามนั้นฉีผัก ฉีผักแล้ว เหลือฮายาเตะตัวเดียว เหลือฮายาตัวเดียวเหลือแค่ ulti ฮายาและ Elsu กูมี ulti กดกี่โมง ปาก
สับตายเกิด สับแข็ง ปาก สับเคียว จูแวบ ลงไม่กันนะ ไอเทน มึงไม่กัน carry วะ เฮ้ย มึงเห็นไหม carry ulti ไม่ทันเลยอะแย่นะอย่างเงี้ย ผมพูดเลย บอกให้ละน้อง พี่ด่าให้ละ ไอ้เหี้ยเทน กันเพื่อนเพื่อน ulti หนีฮายาเตะไม่ทันเลยเห็นไหม โอ้โห เอ็งต้องล้าง spell stun ให้ Elsu นะ จังหวะเมื่อกี้มึงต้องล้าง spell stun มึงไม่ล้าง spell stun อ่ะ เพื่อนก็ตายอะดิ โอ้โห stun ตั้ง 0.5 วินะเว้ย ไม่ล้างเพื่อนก็ตายอะดิ เทนเลยตัวดีเลยเทนอะตัวดีเลย ล้างก็รอดละ ไอ้ช็อตสุดท้ายอีกช็อตฉีเข้าอะล้างจริงเพื่อนก็รอดละ ulti ไม่ทันเว้ย reflex เขามันเร็วอะ reflex ฝั่งเขาอะเข้าใจหน่อยดิ reflex carry เรามันช้าเองไม่ล้างตายอะดิเขาเล่น rank เขาเขาไม่เคยเจอ roam แบบนี้นะ roam rank เขาล้าง spell stun ให้ตลอดนะ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาแบบไม่ต้องอวยผมเลยนะ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นดีอะไรด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ว่าเราจะเล่นเก่งแค่ไหนเนี่ย เราไม่ควรไปแซะคนอื่นนะ ขออนุญาตทำคลิปแล้วกัน เพราะว่าคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยมันเป็นทางของผมอยู่ละ ก็มาให้ดูกันสนุกๆนะครับ คนดูผมเนี่ยจะได้กินข้าวแซ่บๆ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ